จึกกุย จึกกุย โอ้โหคุณผู้ชมสวัสดีครับวันนี้นะครับ korkonrakrodchเรามากันแบบวังเวงสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำนายกรรม ในแบบวิทยาศาสตร์หรือว่า psychometry ซึ่งทำนายกรรมในแบบสเก็ตกรรมขยำกระดาษสไตล์อาจารย์แบงค์นั่นเองซึ่งวันนี้นัดนัดอาจารย์มาด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมาเดินเช็ค location ก่อนว่าวันนี้จะเอาอะไรให้อาจารย์แบงค์ทำนายกรรมดูบ้างซึ่งแน่นอนครับบรรยากาศในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าวังเวงสุดๆไม่สมควรมาเดินคนเดียวเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าอำนาจลี้ลับอย่าไปล้อเล่นและแน่นอนตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับที่จะไปเจอกับอาจารย์แบงค์ไม่รู้อาจารย์แบงค์มาหรือยังถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราไปเดินหาอาจารย์แบงค์กันดีกว่าครับ อาจารย์แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหยินดีต้อนรับสู่รายการ korkonrakrodchนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้นัดอยู่กับอาจารย์แบงค์คณินพัฒน์เอี่ยมตระบุตรนะครับหรือว่าอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมขยำกระดาษนั่นเองวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า korkonrakrodchเนี่ยพาอาจารย์มาที่ที่วังเวงสักนิดหนึ่ง
อืม
กลัวไหมครับอาจารย์
นิดหน่อยครับแต่ชินแล้ว
โอเคครับของผมเนี่ยใจสั่นขาสั่นนะครับปากเปิกสั่นไปหมดเลยครับตอนนี้นะครับวันนี้เนี่ยอยากจะพาอาจารย์แบงค์นะครับไปสเก็ตกรรมก่อนที่เราจะคุยกันเราคงไม่คุยกันตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยวังเวงสุดๆเลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาที่สว่างๆคุยกันดีกว่าไหมครับอาจารย์แบงค์
อืม ดีกว่านะครับ
นะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเรารีบไปด้านนู้นเลยดีกว่าครับไปเลยครับอาจารย์ อาจารย์แบงค์ครับ อยากจะถามอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมขยำกระดาษนะครับว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยในแง่ของการดูในลักษณะในในแบบอาจารย์เนี่ยนะครับจำเป็นไหมครับว่ากระดาษเนี่ยจะต้องเป็นสีอะไรยังไงไหมครับ
จำเป็นครับก็คือกระดาษต้องเป็นสีขาวบริสุทธิ์นะครับจะมาสีสันฉูดฉาดไม่ได้
ครับ ครับผม
นะครับสีขาวเนี่ยก็คือทำให้ถ่ายทอดเรื่องราวได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองแต่จำเป็นต้องขยำทั้งก้อนให้มันเป็นกลมๆไม่ใช่แต่ไม่ใช่ขยุ่มแต่ตรงกลาง
อ๋อ
เนาะคือทั้งก้อนเลยอะครับให้เป็นกลมๆเท่านั้นเองแล้วก็ขยำเสร็จก็คลี่ออกมาดู
ครับ อ๋อ ครับผมเดี๋ยววันนี้ต้องขอเทสนิดนึงครับอาจารย์ครับ
อืมได้เลยครับ
คือผมขยำเลยนะ
อ่ะลองดู
โอเคครับ
อ่านั่นแหละถูกต้องแล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ
โอเคครับอ่าแวบ
อืมแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า ตอนนี้อายุปีนี้สามสิบแล้วครับ
สามสิบแล้วนะครับ
ครับผม
สักครู่
ครับ
เออ สมมติอันนี้เป็นตัว
ครับผม
ของคุณนัทอะนะครับ
ครับผม
อืม ภาพที่เห็นนี่เหมือนจะเป็นดวงจิตของผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้ในกระดาษก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเป็นดวงจิตของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้เนาะยืนสวยๆ
อ๋อครับ ครับ ยืน ข้างหลังขวาผมเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับตรงนี้นั่นเองตรงตำแหน่งนี้จะเป็นดวงจิตของผู้หญิงซึ่งท่าทางจะใจดีมีเมตตาเป็นดวงจิตบริสุทธิ์
อ๋อ ครับผม
เป็นดวงจิตที่ไม่ได้อาฆาตมาตร้ายอะไรแต่เหมือนกับว่าจะเป็นดวงจิตของคู่รักของเราในอดีตชาตินะครับ
ครับ อ๋อครับ
แต่คือเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรแต่เหมือนตามมา เหมือนกับเขารอคอยเรามาตั้งนานแล้วอะครับเหมือนกับเราเคยไปสัญญารักอะไรกับเขาไว้เท่านั้นเอง
ครับ
อาจจะทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจบ้างอะไรบ้างมันเกี่ยวกับคำสัญญาครับ
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไงถ้าจะมีแฟนมีแฟนมีคุงลุงคู่รัก
ครับ
อะไรในชาติปัจจุบันเนี้ยบางทีเขาอาจจะทำให้เราผิดหวังหรือเลิกกันได้ง่ายๆเพราะว่าเหมือนเขายังหึงหวง
ครับ
เวลาที่จะมีแฟนหรือเวลาที่จะคบกับใครควรจะต้องขอเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นผู้หญิงคนนี้ก่อน
ครับ
นะครับว่าเราจะคบกับใครแล้วเราจะอยากให้ความรักครั้งนี้มัน
ครับ ราบรื่นนะครับ
เอ่อราบรื่นคือต้องไปขออนุญาตคนรักเก่าของเราก่อนแล้ววิธีการขออนุญาตก็แค่นั่งสมาธิเท่านั้นเอง
ครับผม ครับผม
นั่งสมาธิบอกว่าเนาะหากมีเจ้ากรรมนายเวรที่เราทำให้เจ็บช้ำน้ำใจมาเกี่ยวกับการทอดทิ้งที่เราไปทอดทิ้งเขาไว้หรือเกี่ยวความรักเนี่ยเราขออโหสิกรรมด้วยขอให้ความรักของเราในชาติปัจจุบันเนี้ยเป็นด้วยความราบรื่นไม่งั้นเดี๋ยว
ครับ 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 ครับ
เอาละครับคุณผู้ชม
เข้ามาก็หลุดเดี๋ยวเข้ามาก็หลุดอะไรเงี้
ครับ
ได้เกริ่นนำทำความรู้จักกันไปแล้ว
ยครับเหมือนกับเขาช่วยมาสกรีนให้เราอยากให้เราเจอคน
คืออยู่ได้ไม่นานอะไรอย่าง
ทีนี้
ใช่
เงี้ย
เราจะให้อาจารย์แบงค์ไปยังจุดอันตราย
ครับอยากจะให้เราเจอคนดีๆ
ครับผม
ถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนหรือคน
เพื่อใช้จิตสัมผัสกับวิญญาณในบริเวณนั้น
ไหนที่คบกับเราแล้วเป็นคนไม่ดีเนี่ยเขาจะ
และอาจารย์แบงค์
ทำให้เลิกกันเร็ว
จะสัมผัสถึงสิ่งเร้นลับ
นะครับเท่านั้นเอง ถ้าเกิดอยากจะให้ความรักราบรื่นก็ไปขอเขาเรียกว่า
ดังที่เขาว่าไว้หรือไม่
วันนี้เนี่ยอยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยดูนะครับว่าแต่ละโค้งเนี่ยอาจารย์จะเห็นอะไรบ้างน่ากลัวขนาดไหนและแน่นอนที่สำคัญจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนใช้รถใช้ถนนกันด้วย
ครับ
นะครับวันนี้อาจารย์ไปได้ไหมครับ
ยินดีครับ
โอเคครับถ้าหากว่างั้นพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ on tour มาอยู่บนสถานที่จริงแล้วนะครับตอนนี้นะอยู่บนถนนรัชดาภิเษกครับบริเวณโค้งก่อนถึงสถาบันราชภัฏจันทร์เกษมนะครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามศาลอาญารัชดาภิเษกนั่นเองนะครับซึ่งโค้งนี้หลายคนคงเคยได้ยินนะครับโค้งรัชดาก็บางคนอาจจะเรียกว่าโค้งร้อยศพอะไรก็ตามแต่นะครับหรือว่าเพราะว่าเนี่ยโค้งนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากตรงบริเวณโค้งนี้รวมถึงเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสก็ตามทีซึ่งเพื่อนนัดก็อยู่ในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับไม่ทราบว่าอาจารย์แบงค์เห็นอะไรบ้างครับบริเวณนี้ต้องขออนุญาตนะครับ
คือจริงๆ จริงๆเราต้องพูดก่อนว่าเอ่อดวงวิญญาณที่ตายด้วยอุบัติเหตุรถชนหรือรถคว่ำหรือ
ครับ
เดินมารถชนหรือตายก่อนวัยอันควรนะครับส่วนใหญ่เรามักจะจะอยู่ในที่ที่นั้นไม่ยอมไปไปไหนนะครับแต่จะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะญาติอาจจะมารับวิญญาณไปแล้วอะไรแล้วอาจจะไปสู่สุคติก็ว่ากันไปอาจจะตามแรงบุญแรงกรรมแต่ที่เห็นนะตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเกินร้อยอะครับไม่ใช่ไม่ใช่ร้อย
ครับ ครับผม
คือมันจะมีดวงวิญญาณตามท้องถนนนะครับ นับตั้งแต่หัวโค้งนั้นมาเลยบนสะพานลอยก็มีเหมือนกัน แล้วบนสะพานลอยที่ยังมีคนเดินอยู่อะครับ
ครับ
ก็จะมีพวกสัมภเวสีเดินไปเดินมาอยู่ตรงแถวๆสะพานลอยเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วตรงต้นไม้ต้นนั้นตรงโคนต้นไม้ครับ จะเห็นเป็นค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งมีหมดเลยอะครับ
ครับ
เด็กคนแก่ผู้หญิงผู้ชาย
คุณผู้ชมครับ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น โดยขณะทำการบันทึกเทปก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น รถกระบะสีบอลเทามุ่งหน้าสู่แยกรัชดาลาดพร้าว เมื่อขับมาถึงที่เกิดเหตุ ได้ถูกรถยนต์คู่กรณีตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด เป็นเหตุทำให้รถเสียหลักถลายเข้าไปชนจักรยานยนต์รับจ้างที่จอดอยู่บริเวณปากซอยศรีใหญ่อุทิศรัชดา สามสิบหก ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากมาย
และในระหว่างที่เรามาถ่ายทำนะครับอยู่ที่โค้งรัชดานะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับเพียงแค่เราหันหลังชั่วครู่เดียวเท่านั้นนะครับก็เกิดเหตุรถนะครับลื่นถลายมานะครับแล้วก็ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนครับด้านหลังเนี่ยคนที่รับเคราะห์นะครับก็คงไม่พ้นในส่วนของ ผู้ที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้านหลังนี้นะครับก็บาดเจ็บกันระนาวทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้ อาจารย์แบงค์มีอะไรดีหรือเปล่า หรืออาจเป็นเพราะอาถรรพ์ของโค้งนี้จริงๆ ที่ดลให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ทำให้เราได้รับรู้ถึงความเร้นลับ ที่มิอาจล่วงรู้ได้
เพิ่งเตือนกันไปหยกๆเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ
ครับผมอาจารย์ครับใช่ครับก็มาถึงตัวเลยครับ
ใช่ ก็ค่อนข้างแล้วตรงกับ จุด เอ่อตรงต้นไม้นี้พอดีเลยนะครับ ที่เกิดเหตุ เป็นต้นไม้ที่เขาล่ำลือกันมานานแล้วนะครับ
ครับผม
บางทีอาจจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่แบบว่า เราเตือนปุ๊บแล้วเกิดปั๊บจะได้เห็นภาพชัดเจนว่า ควรจะตั้งสติ
ครับผม
ดีๆในการขับรถนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ายังดีที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิต
ยังไม่มีผู้เสียชีวิตครับผมนะครับก็อย่างน้อยที่สุดก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับ
นะครับ ใช่
ครับผม
คุณผู้ชมครับ ลองสังเกตดูณจุดที่เกิดเหตุนะครับ ว่ามันช่างเหมาะเจาะกับบริเวณต้นไม้ที่เขาล่ำลือกันซะจริงๆ สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่ จะเป็นความบังเอิญหรืออาถรรพ์ ก็มิอาจทราบได้นะครับ
แล้วอย่างดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นบนถนนบนสะพานลอยบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยนะครับเขามีเจตนาดีหรือว่าเจตนาไม่ดีครับ
จริงๆ พวกเขาเนี่ยเขาทุกข์ทรมานมาตั้งนานแล้วนะครับ
ครับ
บางทีอาจจะตั้งตายเกินสิบปี บางทีตายสิบปียี่สิบปีก็ยังอยู่ในสถานที่นี้พวกเขาต้องการบุญกุศลทั้งนั้นเลยอะครับ
ครับ ครับ
แต่เจตนาที่เขาต้องการที่จะมาเตือนมาเตือนเราเนี่ย
ครับผม
ก็คือไม่อยากจะให้เราประมาทเท่านั้นเอง คือถ้าเกิดประมาทอาจจะเป็นอนุสาวรีย์เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า โค้งนี้เนาะเคยประสบอะไรมาก่อนก็คือ เอออยากจะไม่ให้คนขับประมาทกันนะครับ แต่ว่าพวกเขาไม่ได้ตามเกาะ
ครับผม ครับ
ไปกับรถด้วยนะครับ
ครับผม
หลังจากที่อาจารย์แบงค์และทีมงานได้ประสบเหตุการณ์ระทึกใจขึ้นที่โค้งรัชดากันมาแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปเราจะพาอาจารย์แบงค์ไปสแกนรถยังสุสานรถกัน ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้มาอยู่ยังสุสานรถกันแล้ว และณที่นี้มีรถประสบเหตุมาจอดอยู่อย่างมากมาย เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์แบงค์สแกนรถและทำนายดูซิว่า เขาจะสัมผัสถึงอะไรได้บ้างในบริเวณนี้
ตอนนี้เราก็เดินมาอยู่นะครับบริเวณรถที่จอดอยู่คันแรกนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยจากลักษณะที่ผมเห็นก่อนแล้วนะฮะชนหน้ามาค่อนข้างเต็มที่เลยทีเดียวด้านหลังก็หนักเอาการทีเดียวนะครับอาจารย์แบงค์ครับคันนี้เนี่ยเขาทำอะไรมาครับทำไมเขาถึงเจออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เห็นไหมครับ
อืม จริงๆแล้วเห็นดวงวิญญาณเลยอะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าจะเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของรถเองหรือเปล่าแต่ดูไปแล้วผมเห็นเป็นสองดวงอะครับ
ครับ
เห็นเป็นดวงจิตของผู้หญิงอยู่ตรง
ครับ
ที่นั่งคนขับอะครับ แล้วก็มีดวงจิตของเด็กอยู่ตรงท้ายรถด้วยอะครับ
ครับ
ท้ายรถด้านนี้ครับ
ครับ
เหมือนจะนั่งอยู่ข้างหลังเป็นเด็กผู้ชายอะนะครับ ด้านหน้าผมจะเห็นเหมือนเป็นเอ่อคุณผู้หญิงท่านหนึ่งที่น่าจะเป็นผมหยิกๆนิดนึงอะครับ
ครับ
เอ่อค่อนข้างจะวัยกลางคนสามสิบสี่สิบขึ้นไปแล้วนะครับ จะอยู่ตรง
ครับ
เอ่อพวงมาลัยตรงนี้ แต่ว่าคราวนี้
ครับ ครับ
คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นผมคิดว่า ไม่ทราบจริงๆว่าเจ้าของรถจริงๆเนี่ยที่ไปชนมาเนี่ยไม่รู้เสียชีวิตหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีตนอื่น หรือท่านอื่นอาจจะมาสิงสถิตอยู่แทนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะมีวิญญาณค่อนข้างจะ
ครับ
เยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่มีแค่วิญญาณของรถอย่างเดียวนะครับที่จะมาสิงสถิตอยู่
ครับผม ครับ
จะเป็นวิญญาณสัมภเวสีทั่วไปด้วย แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยผมว่านอกจากจะเป็นที่ตามมากับรถเนี่ยครับเหมือนจะต้องเป็นคู่กรณีเหมือนจะต้องประสบเหตุให้ต้องอาจจะถึงขั้นคางเหลืองหรือปางตายได้เลยคู่กรณีที่เขาไปขับชนนะครับ
ครับ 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 ครับ
นั่นเอง นะคือวิญญาณของคู่กรณีนี้อาจจะยังอยู่ในรถนี้ด้วยคือที่ผมเห็นนี่ประมาณสัก ประมาณสักสองดวงได้อะครับที่คือมันจะรู้สึกอึดอัด อันนี้คันนี้ค่อนข้างจะน่ากลัว
ก็ ครับ
นิดนึง
หลังจากที่อาจารย์แบงค์ได้สแกนรถกันไปเรียบร้อยแล้ว อยากให้คุณผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ และจุดอันตรายอีกจุดหนึ่งที่เราจะพาอาจารย์แบงค์ไปนั้นก็คือ ถนนเส้นศรีนครินทร์ และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ได้เกิดอุบัติเหตุในจุดที่เราจะทำการถ่ายทำเข้าพอดี แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะหนักกว่าครั้งที่แล้วครับ
ยังไม่ทันลงรถเลยครับ ข้างหน้างานเข้าแล้ว
ใช่ นั่น
นะครับ
คือที่ผมดูไปตรงเนี้ย มีกระแสของวิญญาณ
มี
มีเหมือนกัน
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
เนาะจริงๆแล้วนาทีนี้เหมือนต้องการตัวตายตัวแทนด้วยซ้ำ
เมื่อได้เห็นดังนี้แล้ว เชื่อได้ว่าอาถรรพ์และความเร้นลับคงไม่จบไปง่ายๆ กลับมาสัมผัสสิ่งเหล่านี้กันต่อ กับอาจารย์แบงค์ สแกนรถ สเก็ตกรรมครับ